โอ้โห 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 พี่ลูกนี้สุดยอด เราไม่ควรให้เด็กได้ยิงโกเปล่าๆครับ เพราะมันทำให้เด็กเนี่ยไม่รู้มิติในการยิงครับ ไม่ต้องเสียใจ เล่น โอ้โห ทำไม่ได้หรอก ไม่เป็นไร ปล่อยลูกทำตามธรรมชาติเขาเดี๋ยวเขาปักกับโค้ชเอานั่นไงเขาปักกับโค้ชเอานั่นไงเห็นไหม100โอเค เนี่ย โอ้โห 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 พี่ลูกนี้สุดยอด โค้ชได้มาบอกเพิ่มเติมว่าเขามีการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไม่ควรใช้เป้าเป็นตัวล่อด้วยควรจะใช้เป็นพื้นที่ว่างแล้วเห็นตะข่ายเพื่อให้เด็กเวลาเหลียวมองหรือ ในการแค่มองเพียงแวบเดียวแล้วให้เขาชูตได้ทันทีถ้าต้องการจะเก่งขึ้นจริงๆ จะให้ฝีมือพัฒนาขึ้นมากๆต้องมีชุดไวนิลหรือชุดโกครับเราไม่ควรให้เด็กได้ยิง โกเปล่าๆครับเพราะมันทำให้เด็กเนี่ยไม่รู้มิติในการยิงครับราคาถูกมากๆกดซื้อเถอะถ้าจำเป็นต้องฝึกซ้อมปี2ปี3ปียังไงมันก็ดีกว่าปล่อยโกว่างๆครับ แต่ถ้าต้องการให้เก่งกว่านั้นเจ๋งกว่านั้นถ้าเด็กเริ่มเล่นและจำเป็นต้องมีต้องเป็นแบบนี้ครับใช้เทสที่ลานไอซ์ฮอกกี้แล้วนะครับแล้วมันก็ดีมากๆแต่ผมเข้าใจนะครับว่าการจะยอมรับของแปลกๆใหม่ๆเนี่ย มันไม่ง่ายเลยผมเข้าใจแต่ผมเข้าใจตัวลูกผมด้วยครับว่าสิ่งที่เขาต้องการมันคืออะไร ผมมองจากโกจริงๆแล้วมองเห็นตัวเด็กที่อายุ8ขวบถึง10ขวบเนี่ยตัวโกจะเท่านี้เลยครับ จะไม่ค่อยใหญ่ไปกว่านี้เพื่อให้เขาเห็นมิติของ ช่องที่จะใช้ในการยิงครับจะรู้สึกสนุกครับ แต่ที่ดีกว่านั้น เรายกมามันเบาน้ำหนักเท่าไวนิลเลยเราแค่ยกมา ดูให้ดีครับ ตะขอเกี่ยว โอเคครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการชูตไม่ต้องกลัวพังครับเพราะมันทำจากตัว Attacker เป็นยาง แต่ตัวนี้แข็งแรงมากๆครับผมใช้มาแล้ว3ปี มันยัง ทำงานได้ดีอยู่เลยอย่างตัวที่บ้านครับ มันใช้ซ้อมอย่างเช่นให้โกเอียงซ้ายเราแค่ไถ เปิดช่องด้านขวาหรือ เปิดช่องด้านซ้าย ตัวโกตัวนี้ทำได้ทั้งหมดครับมันดีมากๆและราคาก็ใกล้เคียงกับไวนิลมากๆด้วยจริงๆแล้วตัวนี้ถือว่าดีมากๆและเหมาะในการซ้อมที่บ้านมากๆครับไม่ใช่แค่ที่ลานสเก็ตครับโกตัวนี้เหมาะกับที่บ้านมากๆแต่ผมเข้าใจนะครับว่าที่จะซื้อไปใช้เนี่ย ในวงการฮอกกี้มันถือว่าใหม่มากๆและผมบอกเลยครับว่าผมจะต้องพยายามให้เข้าใจเพราะผมเป็นพ่อที่สอนลูกและก็เห็นลูกในการฝึกซ้อมและก็เลยพัฒนาอุปกรณ์ที่ให้เหมาะกับใช้ในลานฮอกกี้และในที่บ้านด้วยครับ ถ้าใครต้องการให้ลูกเล่นฮอกกี้อย่างน้อยซ้อมมาแล้ว1 ปีหรือ2 ปีลูกยังเล่นต่อไปผมแนะนำซื้อเถอะครับดีกว่า โกว่างๆมากจริงๆผมขายทุกตัวนี้บอกเลยครับซื้อไปเถอะผมยังขาดทุนกับมันอยู่เลยแต่อยากขายอะอยากแนะนำ มาตัวล่าสุด มันดีตรงที่ว่าเห็นไหม มันเป็นเหมือนโก robot ตัวที่เราแนะนำไปแต่ มันติดตั้งง่ายกว่าครับเพียงแค่1 2 3เสร็จ จบ เข้าใจไหมเข้าใจไหมว่ามันง่ายกว่าเข้าใจไหมเก่งนักก็ มันง่ายนักช่องนี้ปิดได้ไหมก็ปิดไปเลยครับให้เหลือแต่ด้านข้าง แล้วใช้ในการจำลองการเป็นโกได้ทันที ราคาถูกด้วยถูกมากๆด้วย ซื้อไป ใช้10 ปีมันก็คงไม่พังอะครับมันเป็นยางอะครับมันจะพังยังไง แนะนำเลยว่าถ้าเล่นฮอกกี้ซื้อไปเถอะอันเนี้ย ผมอะ ยังคิดเลยยังคิดว่าโอ้โหคิดออกมาได้ไงวะเก่งว่ะมันดีจริงๆ โกไวนิลเนี่ยข้อเสียมันนี่ครับ นี่ครับเวลามันชุดเข้าไปแล้วอะ เด็กแม่งบ่นมันเก็บไม่ได้เพราะมันบังหมดเลยเขาเลยไม่ค่อยเอาไวนิลมาใช้อย่างนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นป่ะแล้วก็เก็บแค่นี้ มันเก็บง่ายขึ้นเอาจริงๆครับ อันนี้คิดมาแล้ววิธีการเก็บลูกพักที่ง่ายก็คือ ดัน เอาไม้ใช้เท้าโดยเด็กทั่วไปก็อาจจะใช้เท้าเขี่ยลูกออกมามันง่ายแบบนี้ครับนี่คืออยากให้เห็นว่าเราตั้งใจทำขึ้นมาจริงๆพัฒนาต่อยอดมาจริงๆและได้คำแนะนำจากแต่ละคนเวลาประสบปัญหาและผมก็เป็นตากล้องถ่ายรูปในกีฬาฮอกกี้ด้วยผมจะจับเหตุการณ์จับความรู้สึกจับการใช้งานเพื่อนำมาพัฒนาต่อยอดสินค้าของเราครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ผมขอขอบคุณทุกท่านที่แนะนำให้ผมพัฒนาต่อยอดในแต่ละอย่างแต่ละแบบมานะครับผมยินดีรับฟังเสมอครับทุกชิ้นส่วน พัฒนาร่วมกันครับเพื่อประเทศไทยของเรามีสินค้าดีๆและ ของดีๆใช้กันครับสวัสดีครับขอบคุณแทนบราวนี่ด้วยนะครับ